TheGlobalFight.
Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. Our second bout tonight, Thailand takes on China. กลับมาบ้านกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับ มวยคู่ที่ สอง ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ นักชกไทยจะปะทะกับนักชกจากประเทศจีน นักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวจีน ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายแมดมวยไทยยิมในกรุงเทพมหานคร Introducing our blue corner, he come from China, training out of Mad Muay Thai Gym in Bangkok with professional records of nineteen fights and thirteen victories. Ladies and gentlemen, please welcome Feng Shun Feng.
TheGlobalFight.
Welcome your Chinese warrior, fighting out of the blue corner. He training at Mad Muay Thai Gym. Let's see for Feng Shun Feng. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวไทยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์สนธิเดชในจังหวัดชลบุรี And his Thai opponent in the red corner, he comes from Buriram province, training out of Sit Sontidet Gym. He holds a professional record of twenty-five fights and eighteen victories. Ladies and gentlemen, please welcome ประกายเพชรสิทธิ์สนธิเดช
TheGlobalFight.
And entering the ring right now is your Thai fighter, fighting out of the red corner. He comes from Buriram province. Put your hands together for Prakai Pet Sit Sontidet.
ท่านผู้ชมครับ และตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่ที่ สอง ครับ ของ The Global Fight Champion Challenge ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างนักชกไทยกับนักชกจากประเทศจีนครับ ด้านเฟิงชุนเฟิงครับนักชกจากประเทศจีนในมุมน้ำเงินครับในวัย สิบเก้า ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับ ล่าสุดฝากผลงานได้ดีในการประเดิมกับเวทีแม็กซ์มวยไทยนั่นก็คือการชนะคะแนนเพชรเงินไทยโชคไทยยิมเอาไว้ครับ ในรายการมวยไทยไฟเตอร์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา สังกัดค่ายมวยแมสมวยไทยยิมครับ โดยมีวุฒิชัยลูกบ้านใหญ่ครับเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับประกายเพชรสิทธิ์สนธิเดชครับ ชื่อจริงชื่อนายสมชายอินพิทักษ์ครับ นักชกจากอำเภอประโคนชัยครับจังหวัดบุรีรัมย์ในวัย ยี่สิบหก ปี มาประเดิมครั้งแรกที่นี่ครับสังกัดค่ายมวยสิทธิ์สนธิเดชครับ ท่านผู้ชมครับ ความมันระดับโลกทางช่องเก้า เอ็ม คอท ของเรานั้นมีความมันระดับโลกให้ได้ติดตามกัน ห้า วันรวด ตั้งแต่วันอาทิตย์ครับ ยาวไปจนถึงวันพฤหัสบดี ไม่ว่าจะเป็นรายการ แม็กซ์ มวยไทยในวันอาทิตย์ครับความมันระดับโลก การเจอกันของสุดยอดนักชกไทยและนักชกจากต่างประเทศรอท่านผู้ชมอยู่ ส่วนวันจันทร์และอังคารเป็นศึกมวยไทยไฟเตอร์ครับพุธและพฤหัสบดีครับเป็น The Global Fight Champion Challenge หรือว่าศึกกระชากแชมป์ โดยทั้ง ห้า วันนะครับความมันระดับโลกยาวๆแบบนี้เวลาเดียวกันเลยครับ สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติเป็นต้นไป ทางช่องเก้า เอ็ม คอท ที วี หมายเลขสามสิบและทางออนไลน์ของแม็กซ์มวยไทยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ ยกแรกครับสำหรับคู่ที่สองไทยกับจีนครับ
เปิดฉากมาในประกายเพชรโชว์ใหญ่นะครับเตะซ้ายแล้วโหนขึ้นไปแหมไปโดนหักทิ้งครับประกายเพชร วันนี้มาด้วยความคึกคักครับ
ซ้ายกับขวาซะด้วยครับ แต่ว่าเฟิงชุนเฟิงก็ยังนิ่งอยู่นะครับ นะครับหลวมมาเข้าวงในตีด้วยซ้ายก่อนครับประกายเพชรแล้วลูดมา จะซ้ำดาบสองยังครับ
ประกายเพชรนี่โจมตีด้วยวงในครับ คิดว่าทางด้านเฟิงเฟิงจะเป็นมวยที่ค่อนข้างจะไม่เอาเข่าครับเอาแล้วจับในอีกครั้งครับประกายเพชรหาจะมาเสียบถอดแล้วเสียบครับ
วงในขย่มเลยครับ เปิดเกมด้วยวงในก่อนครับ
ได้มาหนึ่งชุดแล้วก็พยายามเตะซ้ายสกัดเอาไว้ครับประกายเพชรเฟิงจุนเฟิงล็อกบนหาจังหวะสู้เข่าเหมือนกัน
แยกออกมาครับ พยายามจะขยับ ซ้ายยาวๆครับ เปิดทางด้วยแข้งก่อนครับทางด้านประกายเพชร แต่ว่าเฟิงชุนเฟิงนั้นมีกำปั้นคืนเข้ามานะครับ เดี๋ยวดูว่าวงในจะสู้นักชกไทยได้ดีแค่ไหนครับทางด้านเฟิงชุนเฟิง
เนี่ยจังหวะนี้โดนทางด้านประกายเพชรกดมาเสียบครับ ลากมาแล้วก็ตีไปเรื่อยๆฮะ ตีเอาคะแนนไปก่อนครับต้นยกของทางด้านประกายเพชร
ชิงจังหวะไล่ขย่มก่อนเลยครับเร่งเกมตั้งแต่ต้นยกแรกแบบนี้เนี่ยหากคู่ต่อสู้ทนได้เนี่ยทางด้านประกายเพชรก็ต้องยืนระยะให้ดีด้วยนะครับ
ครับเร่งเหลือเกินครับต้นยก ต้องเผื่อน้ำมันในก๊อกที่สองก๊อกที่สามด้วยครับทางด้านประกายเพชร เฟิงชุนเฟิงเดินต่อก็เอาแล้วครับต่อยบัตรมาเป็นชุดเหมือนกัน
อะไรครับ ขยับจับมัดได้แล้วแต่ว่าก็ยังตีไม่ได้ครับทางด้านเฟิงชุนเฟิง มีหมัดที่น่ากลัวครับ ขยับเล่นงานไปที่พับในเฟิงไล่เดินหน้าเข้ามาอีกแล้วแล้วมัดเอาต้องถอดออกมาโดนเสียบครับ
ไปเข้ามวยหลวงจังหวะนี้ครับไปชนเข่าเต็มๆครับเฟิงชุนเฟิง การเข้ามวยเริ่มจะมีหลุดมีร่วมครับ
ไล่ต้อนต่อครับ เล่นงานอ้าวหลุดครับพุ่งมาเสียบเลยครับโอ้แล้วกดคอลงมายัดเข้าไปอีกทีด้วยเข่าซ้ายครับโอ้จังหวะแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเสียเชิงเสียเหลี่ยมลูกกำนันเลยครับ
นี่แหละครับเรียกว่ากดคอมาเสียบสวยงามครับประกายเพชรล็อกในมาหาจังหวะตีนี่แหละครับวงในนี่เรียกว่าประกายเพชรนี่ทำได้ดีครับ แต่โฟกินเฟิงก็ยังมีหมัดที่ยังอันตรายครับ
ซ้ายยัดเข้ามา เออพยายามจะเดินหน้าอุ้ยประกายเพชรเสียบอีกแล้วครับ นี่แหละครับจังหวะวงในที่นักชกไทยทำได้เนี่ย เล่นงานนักชกจีนได้ดีครับแต่ก็ต้องระมัดระวังกำปั้นเอาไว้ด้วยนะครับทางด้านเจ้าประกายเพชร
ทางด้านประกายเพชรเอาละครับไปชนหมัดชนศอกเหมือนกันอย่ามีคำว่าแน่ครับมวยไทยครับนี่ก็เสียหลักครับทางด้านประกายเพชร
<laughs> ต้องบอกว่ารีบร้อนจนลนลานหรือเปล่าครับทางด้านประกายเพชรนี่เอากำปั้นขวามา โอ้ จังหวะจะซ้ำจะตามนั้นต้องระมัดระวังครับ เอาละครับกรรมการชี้ให้ทางด้านเจ้าประกายเพชร มาเข้ามุมก่อนครับแล้วเตือนไปที่ทางด้านเฟิงชุนเฟิงครับ
เอาละครับหมัดเริ่มคลายพิษสงกับทางด้านเฟิงจุนเฟิงครับยังไม่มีอะไรแน่นอนนี่นะโอ้ยล้มฟุบไปแล้วประกายเพชร
เอาละครับได้นับมาแล้วครับเฟิงชุนเฟิงโอ้แต่ว่าประกายเพชรยังลุกนะครับ โอ้โห เอาละครับ เสียนับครับสำหรับทางด้านประกายเพชร ยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับ เอาละครับเดินหน้าเข้ามาตรงนี้กำปั้นอีกทีครับทางด้านเฟิงชุนเฟิง
นี่นะครับ กำปั้นไม่มีลูกครับยังมีพิษสงตลอดนี่แหละความประมาทและประกายเพชรโดนเข้าไปโอ้ยโอนเอ็นโอนเอ็นครับ
โอ้ไล่ไล่ถลุงหมัดล้วนๆผลักมาต่อยเข้ามาไล่ซ้ำไล่ตอนเคาะเข้าไปเรื่อยครับเอาละครับอีกนับมาแล้วครับ โอ้ นับที่สองครับ โอ้ประกายเพชรงนเงนงนเงนครับ ไหวไม่ไหวครับนับที่สองแล้ว
นี่นะครับตาม
อีกนับเดียวเสียไม่ได้แล้วนะครับ
ดูว่าครั้งนี้นี่โอ้โดนแล้วเรียบร้อยครับ game over ครับประกายเพชรโดนเข้าไป
สุดท้ายครับโบกมือยุติการชกเลยครับ โอ้เฟิงชุนเฟิงจากประเทศจีนครับ เป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิคน็อกเอาเจ้าประกายเพชรศิษย์สนธิเดชไปได้ในยกที่สองครับ โอ้ ต้องบอกว่าโดนเข้าไปเยอะครับแล้วหมัดหนักจริงนะครับไม่ได้ว่าหมัดหนักเล่นๆครับ นี่ครับพยายามจะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาครับเปี้ยงเข้าไปครับโอ้ แล้วนี่ครับพยายามจะเข้ามาเกาะไม่ยอมแล้วนะครับสำหรับธนาเฟิงชุนเฟิง โอ้นี่เป็นนับแรกครับ แล้วจังหวะนี้เป็นนับเป็นจังหวะที่เสียหลักครับ โอ้โหแล้วดูแกไล่ทุบครับแกเหวี่ยงแกทุบเข้าไปครับ โอ้โหสุดท้ายครับ ดูครับ โดนเข้าไปหลายหมัดนะครับ นี่เป็นจังหวะปิดเกมครับไม่ไหวแล้วจริงๆครับโอ้โหเสียไปสองนับ กับอีกหนึ่งน็อกครับ ส่งผลให้ทางด้านเฟิงชุนเฟิงครับนักชกจากประเทศจีนเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สองครับก็ยังเหลือนักชกไทยกับจีนอีกหนึ่งคู่นะครับในคู่ที่หกของรายการแต่ตอนนี้ไปฟังคำตัดสินบนเวทีก่อนครับ
ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ And now let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus Max มวยไทย Facebook Page
ปิดเกมเร็วไปนิดนึงครับ Alright, ladies and gentlemen, after just two rounds of action, we have a winner by way of technical knockout, blue corner, Feng Shunfeng from China.